สบายดีสบายดีช่วงบ่ายพี่น้องจ๋าพบพ้อกับบ่าวหมีคือเก่าพี่น้องบรรยากาศมืดฟ้ามืดฝนเมื่อกี้ก็ตกลงมาปล่อยๆมื้อนี้ก็ บ่เห็นฮอดแสงแดดพี่น้องมืดฟ้า ฝนตก วันนี้ หลังจากที่กินข้าวเที่ยงแล้ว พักผ่อนแล้ว ก็สิมาสำรวจ คนงานพี่น้อง
เอาก้าลงลูก
อันนี้จะเป็น
ทางมองแรงให้ลงนะ
นาเจแล่ เอาขุดลงให้ยังซิมอนนะน้ำมันหลายบ่ โอ้ยบัดมีน้ำก็จนได้เป้งน้ำพี่น้องเอ้ย น้ำหลายโพดโพ โพดโพฝนตก สวัสดีเจแล่
สบายดีพี่น้อง
สบายดี สบายดีป้าลุง
อันนี้ช่วงพักเบรกเพื่อนพสิกาสิมีอันอาหารว่าง
กินมะขอพี่น้อง
กินมะขอ มะขอมาใช่แหละ
นั่นเป็นสตูน
มันสุกบ่นะเว้ยคือเป็นตาสิหวานแท้ บ่ทำหวานเยอะ
หวานหวาน
อากาศเบิ่งดูปอนไซ คือเป็นตาแซ่บแท้ป๊าดมะขอหน่วยใหญ่เนาะ
ของหัวหน้าซีมอยู่
มะขอเขาเอิ้นมะขอหยังเนี่ย
มะข้อ
บ่มันหน่วยมันคือแบบออกแนวนี้
มันพาแผด
มะขออันขี้กากบ่
สามหน่วย
บ่
อยากเละแม่นบอกมันเป็นแน่นี่นะ
มันคือกระปุ่มกระปั้มแบบนี้มันหน่วยใหญ่นะ มะขออันขี้กากนะหน่วยใหญ่
มันคิด
มันกระปูดกระปีดหั่นเด้
ได้สามหน่วยผู้
มันมีสามหน่วยมันมีสามลูก
มันได้พี่น้องมะขอ แต่ว่าสีแบบนี้เด้อมันบ่แม่นอันมันสกปรกเด้อ
ใช่
สีมันออกแนวนี้
หน่วยมันเป็นนั่นนี่ นี่อะไร แฟบมากินแล้ว
วาย
เป็นยังไงหัวหน้า
เปรี้ยวปี๊ด
แซ่บ แซ่บเคยว่าเรื่องสม
มื้อนี้เจ๊แหล่ได้คนงานไปทางไหนเหรอ บ่
เสี่ยวพี่น้อง
เสี่ยวไอ้ล่ะ
อิหยังพากันลงดำนาบ่นะ
แม่น นางหลักกับหมู่
ลูกสาวลงไปดำนา ส่วนแม่
ลูกจ้า
โลกากับพ่อ บ้านนี้คือสิบ่อึดน้ำดำแม่นบ่เจ๊แหล่
แม่นปิงกับบ่ตกพี่น้อง
บัดมาแล้วก็มาหลายโพดโพ ดำน้ำก็บ่ทันบัดเนี่ย น้ำมันหลายโพดมีแต่เป้งออก
บัดพ้นมาให้พัดว่า
<laughs> อันหลายมาให้กะตกกูมือ
กล้าลกง่ายบ่นี่
ก็ง่ายของมันอยากหยาน้ำห้าง
น้ำมันหลายพี่น้องเอ้ยจน ได้เป้งน้ำออกพุ่นน่ะ น้ำหลายก็ลกบ่ม่วนเด้ มันน้ำตะหลวมตะหลวมตะหลวม มันต้องลกแบบพอดีอัน
เอาซุกน้ำมันนะลูก
พอดีอันหากกา
พอแล้วผู้เป่งน้ำค่ะ
เดี๋ยวมันสิแห้งโพด บ่สิได้สูบน้ำใส่อีกเลยนี่
คันบ่ตกน่ะบ่ได้พอมื้อเด้ มื้ออื่นได้สูบใส่
สำหรับทีมดำนาแลงก็สิไปดำนา หลกกล้าได้หลายว่าเจ๊แหล่เมื่อวานเนี่ย
กล้า 100 กว่ามัด
กล้า 100 กว่ามัด ทั้งดำทั้งหลก พี่น้อง บ่ได้มาหาลูกน้องหลายมื้อ มื้อนั่นนะแม่ เขาเจ้าซ่าว่าเห็ดละโงกออก ตื่นเช้ามากับปลุกอัน
เอาลัดบ่แบ่งลงติ
ปลุกลูกน้องแต่เช้า ถือกระต่าไปหากระต่าพุ้นน่ะ คิดว่า เออ กะว่าไปคือสิบานหุ่งเต็มโคกอยู่แหม เพราะว่าเขาเจ้าดำนาเนาะ ว่ารอยเห็ดออก ไปพอย่างสองโคกสามโคกก็บ่เห็นเห็ด <laughs> ก็เลยพากันมาดำนาคือเก่า โอ้ย จะแม่นซาดเนาะ
ว่าเห็ดเนาะ
เอากับพี่น้องอันน้องทำนั่นแหละ บรรณว่า
พี่น้องเจ้าขี้โต
เออ ว่าขี่รถอันผ่านทางก็ซื้อก็ได้พอแกงว่าซั่น
ได้ห้าดอก
บัดไปหามันย่างสามโคกก็บ่เห็น แต่ว่ามันคือสิแบบนั้นก็เริ่มออกเนาะ ไปมื้อนั้นก็เห็นไข่มันอยู่ หาได้สามสี่ไข่นะ แม่น
กันไปลำอีกมื้อนี้
โอ้ย แดดออกมาเลยพี่น้อง
แดดจังนะค่ำๆ แล้วก็ตก
แม่น แต่ว่าอันนี้มันเห็นบ่ ก้อนเมฆนะมันดำอยู่นี่ แต่มันส่องว่างแล้วมันแดด
แล้วแล้วอยู่นำมุงนะ
ยัง
มันสิ้นแล้วเขาบ่ดำ
มันสิ้นแล้วเขาบ่ดำ
เอาวันสิ้นสิทำ
เอา วันนี้วันพระใหญ่เข้าพรรษาจ้า มัวแต่ดำนาก็เลยบ่ฮู้จักวันศีลวันเจ้า วันพระวันเข้าพรรษามื้อนี้ แต่เก่าเข้าพรรษานะ เฮาดำนาแล้วล่ะเนาะ
แม่น
แต่ว่าปีนี้พอเข้าพรรษาก็ครึ่ง
แม่น เขาก็ครึ่ง
โพดโพพี่น้องเอ้ย ที่ผ่านมาก็รอฝนนั่นแหละ คันบ่รอฝนก็แล้วแต่เหิงแล้ว ลำพังดำนานี่ประมาณอาทิตย์ อาทิตย์กว่าๆ ก็แล้วเด้ ก็บ่ได้ยากเนาะ แป๊บเดียว
มื้อเช้านี้เห็นเขาเจ้าแก่คนงานนะ
เจ๊แหล่เพิ่นก็ได้คนงานเพิ่มหนึ่งคน หมู่ของลูกสาว
หมู่มาซอย
มาดำนาซอย กินข้าวเที่ยงกันยังซิมอน
เอากินกับหยังพอวะ
เอา
ป้าเอาปลานิลให้
ต้มปลานิลเหรอคะ ทอดไข่
ต้มปลานิลกับทอดไข่
หิ้วไปอยู่บ่น่ะ
ไปลก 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 ฟ้าวลก ฟ้าวดำให้มันแล้วเนี่ย
ห้องกระครึ่ง
ดำแล้วสิได้พาไปเลาะไปหาเห็ด
เล็ดหลาย
ไปอยู่ส่วน
กินแล้วเราไปลกก้า ผู้ลกก็ลกผู้ดำก็ดำสำหรับบ่มีมื้อนี้ก็สิพากันดำเพราะว่ากล้าจ้างเขาเจ้าลกเมื่อวานนี่ก็ยังหลายเนาะ ก็ดำเบิดมื้อแต่ละมื้อนะบ่ได้ลกก้าเพราะว่าจ้างคนลกก้าโดยเฉพาะ จ้างมื้อเว้นมื้อ เมื่อวานนี่เขาเจ้ามามื้อนี้บ่ได้มาแต่ว่ามื้ออื่นเขาเจ้าสิมาลกให้เนาะ
เขาเจ้าก็เริ่มแล้วน้ำแล้วใครแน่อยู่ พอได้มีคน
ดำนำบ่ทันเขาเจ้าลกก้าได้หลาย เพราะฉะนั้นก็มีเวลาดำอยู่เบิดมื้อ
อะกู เพื่อสิเรียกพี่น้องเอ้ย อีกหลายวันเดียว มาทำ
ต่อไปก็สิ บ่ค่อยมีเวลาว่างเด้พี่น้อง ดำหน้าแล้วบัดนี้ผัดว่าสิสบายบ่ได้สบายเด้บัดเลี้ยงงัวแต่ละมื้อ ตื่นมาค่ำมาก็เลี้ยงงัว
จนตะฟ้องสิได้เกี่ยวข้าวพุ่นละพี่น้องเอ้ย สบาย
อะลกลกน้ำลายโพดโพ
เมื่อวานนี่บ่ได้มีน้ำเมื่อวานน้ำปานนี้ไฟฟ้า ก้ามันก็มันแก่แล้วมันเฒ่าแล้ว
แม่นกะมันแก่แล้ว
คันบ่ใส่ชมมือน่ะบาด
กะซุมข่อยผู้โตก่อนให้ไปป้าดซุมพ่อเขาจังว่าลกมือหนึงได้100 200มันกะมันแก่แล้วมันอันใหญ่อะนะ
มันลกคาเดียวแล้วมันเต็ม
เออกีบใหญ่กว่านี้ได้ จนว่ามันเหลืองมันลกข้าวเดียวแล้วมันได้พ่อมัดนั่นน่ะ
หักเปลืองในดำนั้น
เปลือง หน้าหนึงอะลกหน่อยเดียวอันดำหน้าหนึงอะหน่อยเดียวนึง มัดเดียวนั่นดำหน่อยเดียว มาลกพี่ซิมอน มันได้พุละซาวมัดเอาลกลกลก
แต่ละมื้อให้ได้ผู้ละ20มัด อาหาร
เพิ่นแบ่งให้ลูกว่าแต่ละมื้อต้องให้ได้พุละซาวมัด
เอื้อยใหญ่นะให้ได้30
คันบ่ได้ซาวมัดแล้วบ่ได้ขึ้น แต่กี้สุข่อยก็แบบนี้แหละโลกาต้องแบ่งให้ คันบ่แบ่งให้แล้วมันขี้คร้านพี่น้องโลกก็ง่อยๆมันบ่ได้
มันบ่จัก
แล้วแต่ผู้โลกเออ แล้วมันก็บ่แล้วง่ายคันปั่นให้เอาผู้ละซาวมัดผู้ใดแล้วแล้วขึ้นฟ้าวแล้วบัดนี้ฟ้าวลกลกลกไว้
ไปลกก่อนพอก่อนไปก่อน
ต้องแบ่งให้จังบ่ขี้คร้านลก แต่ว่าน้ำแช่หลายมื้อมันก็อยากโปดเด้บัดมันล่ม
เออมันจะอย่างสะดุ้ง
นี่จับได้แล้ว
เดี๋ยวบ่มีก็สิลงไปดำนา เขาเจ้าหั้นก็ลงไป
ดำคู่มือคู่มือเนาะไปโลกามันก็เคยแน่อยู่นะ
สบายเนาะ อันนี้คันโลกาบ่ได้เพอดำนาก็ได้บ่หลายอีก
แม่น
ยากแต่น้ำโลกาและดำนาน่ะ คันมีกาน่ะบ่ได้ยาก
แม่น
ดำมื้อละ20ไร่
ผู้น้อยคนก็เกือบได้เป็น10แล้วมื้อนึง
เครื่องละบ่ซิมอนดำนานะเฮ้อ เอามาสร้างว่าแท้
ป้าลุง
ยังว่าได้เครื่องติ สวรรค์น่ะสิแล้วแล้วแม่ยังเหลือสิสองไห้ มื้อแลงนี่ก็แล้วยังเหลือตะกร้าบัดนี้
เอา ที่เหลือไว้ใช่ทำ
ปีนี้
ยังบ่แล้ว
ปีนี้เพิ่นเฮ็ดบ่หลายเฮ้ย
แม่น่ะแบ่งชุมเฮาจนเบิด
เอา ลาวบ่อยากได้มูลมรดกหลาย เมื่อยแล้วอ่ะ ลูกลาวก็บ่มี
ถ้าบ่เห็นไผก็บ่ต้องถามหาเด้อพี่น้องช่วงนี้นะ คือต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างยาก บ่มีเวลามาหากันดอก ขนาดดำนาก็ไผอันดำแล้วก่อนก็ขึ้นก่อนเนาะ
มาใส่ก่อน
กินข้าวก็เถียงไผเถียงมัน เฮ็ดแล้วแล้วก็ลง กินข้าวแล้วแล้วก็ลง
บ่ได้เอิ้นใส่กัน
บ่มีเวลา
มัน ไปก็ยากข้าว
ต่างคนต่างยาก ฟ้าว ฟ้าวอยากให้มันแล้ว
อีกบ่โดนก็แล้ว รออีกจักหน่อย
อะ ลก ลก ซีมอน ฟ้าวให้มันแล้ว แต่ว่ากล้าเพิ่นยังหลายได้ ยังตั้งสามตาพุ้นนี่ ตาหนึ่ง สองตา สามตา อันนี้นะคือตาที่สามเพิ่นลกแล้วเนาะ สองตานะเบิดแล้ว อันนี้ตาที่สาม ยังอีกอยู่สามตา
ก็บ่เบิดดอกพี่น้อง
แต่ว่าแต่ละปีก็ตกเผื่อไว้
อีกลงไปอีกจักหน่อยก็ใส่ข้าวเจ้า
ตกเผื่อไว้เพื่อเลือกเนาะ บางปีส่วนใหญ่มันก็เหลือนั่นแหละ
แม่น เหลือ
เหลือก็ปล่อยให้งัวกิน
ของเฮากำหนดบ่ได้เนาะ
บางเทื่อก็หว่าน เพราะว่ากล้าห่าง บ่พอนาก็ยากอีกเด้บัดนี้ ถ้ากล้าบ่พอนาน่ะยากสุด
แม่น
เพราะว่าสิไปเอากล้าคนอื่นเขาเจ้าก็ดำบ่แล้ว ต้องรอเขาแล้วก่อนจังมันเหลือเขาเจ้าจังไปเอา เพราะฉะนั้นก็ต้องตกเผื่อไว้แต่ละปี อันนี้กล้ามันใหญ่ มันเฒ่าแล้ว เว้าง่ายๆ
เฒ่าแล้ว มันได้เดือนกว่าเลย
มันแข็ง เบิ่งหาทำมัดกล้านะ
ห่วยห่วยห่วย เขาจะสิพาลง
โยกเบิ่งดู นี่พี่น้อง จ้างลกกะสองมัด 5 บาท
มันสิล้มเพราะย้อนไป
ลงไปดำนาทำไป
จะดำนาเป็นอยู่ค่ะ
ไปลงไปดำนาปะ
นาเฮาบ่นาเจ้า
เป็นจั่งใดยายลี เคิ่งแล้วบ่ยายลี ฮะ
พี่น้อง สบายดีพี่น้อง
เคิ่งแล้ว เคิ่งแล้ว
หลกกล้าพี่น้อง สองเฒ่า
ดีแฮงว่าสองสามเฒ่าละ
แต่ว่านาเพิ่นบ่หลาย เลียนไฮ่ลงไปเนาะแถวหนึ่ง
แม่น
มันก็เลยสิแล้วไว หลกกล้า หลกกล้าง่ายอยู่บ่ยายลี
บ่ง่ายปานใดแหละ
มันหยาบเพิ่นว่า
หยาบ
กล้าเขาเตี้ยขาว
มันโปดนี่สินี่
มันหยาบ ฮากมันหลายแล้วมันโปด
โอ้ย หักนี่แน่นี่
มาจับบ่เดี๋ยวว่าปวดโพดโพดงูเต็มเลย โอ้ย ว่าบุญธรรม
ปลาทามปลาลงอันดำนาปะ เป็นตาเมื่อยนำเนาะ กล้าหยาบ
บ่ ทั้งคอย ทั้งมันตื้น ทั้งมันมีน้ำ ก็บ่ได้ปวดไปได มันจะปวดไปทั้งน้ำหลาย
มีน้ำ
ยังสามสามปลาแล้ว
เบิ่งแน่ มืดฟ้ามืดฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย ฮ้องอยู่หึมหึม มืดฝนมาแล้ว ไปย่าง ลงไปดำนาแล้วพี่น้อง ดำนายามแลง ดีแต่บ่าวหมีบ่ได้หลกกล้าเนาะ จ้างเขาเจ้าหลก ก็เลยมีเวลาดำเบิดมื้อ แต่ก็เคิ่งกันละเนาะ ใกล้สิแล้วแล้วล่ะ เดี๋ยวสิไปดำนาก่อนพี่น้อง เนาะ กำลังห่มพอดี มืดฟ้ามืดฝนมาแล้ว สงสัยฝนสิตกอีกรอบ พี่น้องจ้า มาวันนี้บ่าวหมีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ไปแล้ว สบายดี ไปดำนากับน้องทำ ย่างไว